อินเดียแก้แค้นสำเร็จแก้เผ็ดปากีสถานสอยพระเอกแห่งยุคร่วง อ้าวครับ เป็นยังไงกันเนี่ย J10C จากพี่จีนเพิ่งได้รับตำแหน่งเป็นพระเอกแห่งยุค 4.5 เจ้าเวหาป้ายแดง จนทำให้สื่อจีนคุยโวชื่นชมต่างๆ นานาจนเป็นที่ฮือฮา ถึงขั้นตีตารูปเครื่องบินรบที่ได้สอยมาติดข้างลำตัวเครื่องบินรบ แต่ผ่านไปไม่กี่วันเครื่องบินรบ J10C จากปากีสถานถูกอินเดียสอยร่วงที่ชายแดน ด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 จากรัสเซีย เรามาทำความรู้จักกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ที่สอยเครื่องบินรบ J10C จากจีนของปากีสถานร่วงกันนะครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศชั้นยอดจากรัสเซีย ระบบป้องกันภัยทางอากาศนี้ ได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดคือระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ของรัสเซีย ที่อินเดียได้มาประจำการในกองทัพ ซึ่งมันก็เป็นอาวุธที่เป็นพันธมิตรกัน แต่ต้องมาฟาดฟันกัน อย่างเครื่องบินรบมาจากค่ายจีน และระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ก็มาจากค่ายรัสเซีย ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ถูกพัฒนาขึ้นในยุคทศวรรษ 90 โดยใช้ขีปนาวุธ 4 แบบครอบคลุมระยะการยิง 40 กิโลเมตรถึง 400 กิโลเมตร และมีระบบเรดาร์ที่มีระยะตรวจจับได้ไกลถึง 600 กิโลเมตร นิตยสาร The Economist เคยยกย่องให้ S-400 เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดีที่สุดในโลก ราคาของ S-400 อยู่ที่ 18,000 ล้านบาทถึง 20,000 ล้านบาท นอกจากรัสเซียเป็นเจ้าบ้านของ S-400 ที่ใช้งานแล้ว ยังมีประเทศที่ใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 อีก เช่น เบลารุส แอลจีเรีย ตุรกี จีน และอินเดีย ระบบป้องกันภัยอากาศ S-400 ของรัสเซีย พิสัยการปฏิบัติการสามารถยิงได้ไกล 400 กิโลเมตรด้วย 406N missile สามารถยิงได้ไกล 250 กิโลเมตรด้วย 48N6 missile ในระยะ 120 กิโลเมตรด้วย missile 9M96E2 missile และ 40 กิโลเมตรด้วย 9M96E missile คุณลักษณะของ S-400 ความเร็วต่อเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ 4.8 กิโลเมตรต่อวินาที หรือ 17,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือความเร็ว 14 มัค ซึ่งก็ยากสำหรับเครื่องบินรบที่ถูกล็อกเป้าจะหนีพ้น ซึ่งความเร็วของเครื่องบินรบอย่าง J10 ก็มีความเร็วอยู่ที่ 1.8 มัค ดังนั้นก็หนีไม่พ้นของระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 และยังมีระยะตรวจจับเป้าหมายอยู่ที่ 600 กิโลเมตร ยังสามารถตรวจจับเป้าหมายอย่างน้อย 20 ชนิดเป้าหมาย สามารถย้ายฐานปฏิบัติการทางถนนด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนอกถนนด้วยความเร็วสูงสุด 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาต่อ 1 กองพันปืน ประมาณ 7-8 เครื่องปล่อยราคาตกอยู่ที่ 200 ล้านเหรียญสหรัฐ โอกาสสำเร็จทางปฏิบัติการ 83.3% จุดเด่นหลักของระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 คือความสามารถในการตรวจจับและโจมตีเป้าหมายทางอากาศระยะไกลมาก ได้แก่เครื่องบินรบ ขีปนาวุธและโดรน รวมถึงการมีระบบเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพสูงในการตรวจจับเป้าหมายและติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกัน จุดเด่นหลักๆอื่นของ S-400 ได้แก่ระยะการยิงที่ไกล S-400 สามารถยิงขีปนาวุธได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร และมีระบบเรดาร์ที่มีการตรวจจับได้ไกลถึง 600 กิโลเมตร ความสามารถในการตรวจจับและโจมตีเป้าหมายที่หลากหลาย S-400 สามารถโจมตีเป้าหมายทางอากาศทุกชนิด เครื่องบินรบ เครื่องบินทิ้งระเบิด ขีปนาวุธ โดรน ระบบควบคุมที่ทันสมัย S-400 มีระบบควบคุมที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงทำให้สามารถจัดการการยิงขีปนาวุธได้หลายครั้งพร้อมกัน ความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่นๆ S-400 สามารถทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความยืดหยุ่นในการกำหนดเป้าหมาย S-400 มีความสามารถในการกำหนดเป้าหมายแบบยืดหยุ่นทำให้สามารถป้องกันภัยคุกคามจากการโจมตีรูปแบบต่างๆ ได้ จุดแข็ง S-400 มีเซ็นเซอร์ที่ซับซ้อนระยะการโจมตีที่กว้างไกล และความสามารถในการโจมตีเป้าหมายต่างๆ รวมถึงเครื่องบิน และในระดับที่น้อยกว่านั้นยังรวมถึงขีปนาวุธร่อนและขีปนาวุธข้ามทวีปด้วย ความสามารถในการกำหนดเป้าหมายแบบยืดหยุ่นด้วยให้ S-400 สามารถป้องกันภัยคุกคามการโจมตีรูปแบบต่างๆ ได้ แต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ในเมื่อมีจุดแข็งแล้วก็ย่อมมีจุดอ่อนเหมือนกัน จุดอ่อนของ S-400 มีอะไรบ้าง 1. เป็นระบบที่ซับซ้อนซึ่งต้องอาศัยการฝึกอบรมขั้นสูงและผู้ปฏิบัติงานที่เป็นมืออาชีพ คุณไม่สามารถที่จะใช้เด็กเกณฑ์อายุ 19 ปีลงไปปฏิบัติงานแล้วส่งข้อมือให้เขาได้ 2. พวกมันปล่อยสัญญาณเรดาร์ซึ่งทำให้เครื่องส่งสัญญาณมีความเสี่ยงต่อขีปนาวุธค้นหาเรดาร์และการรบกวนทิศทาง 3. ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพิสัยขยายที่มีความเสี่ยงโดยธรรมชาติต่อการโจมตีจากระยะไกลและการโจมตีแบบอิ่มตัว หากไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเหมาะสมการปลอมแปลงทางอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากจะทำให้ใช้ตัวล่อและแกร็บขนาดเล็กจำนวนมากทำให้พวกมันมีปัญหา 4 เรดาร์และขีปนาวุธต้องติดตั้งอย่างเหมาะสม บางตำแหน่งเหมาะสมสำหรับเรดาร์แต่ไม่เหมาะสมกับการซ่อนตัว บางตำแหน่งอาจจำกัดความสามารถของเรดาร์ บางตำแหน่งอาจเสี่ยงต่อการคุกคามจากศัตรู 5 จะต้องมีทรัพยากรทางกายภาพเพียงพอที่จะครอบคลุมพื้นที่ที่ต้องการดูแลและดูดซับความสูญเสียจากการสู้รบ ซึ่งอาจเกิน 50% จำเป็นต้องใช้เรดาร์เครื่องยิงและทรัพยากรสนับสนุนด้านโลจิสติกส์จำนวนมากเพื่อปกป้องประเทศทั้งประเทศ ผู้ปฏิบัติการจากต่างประเทศบางรายมีกองกำลังไว้โชว์เท่านั้นที่ไม่สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้เพียงพอ ที่จะมีประสิทธิภาพ ระบบที่ขาดความซ้ำซ้อนสามารถปิดตัวลงได้ด้วยการโจมตีส่วนประกอบที่สำคัญ ที่ประสบความสำเร็จในจำนวนที่ค่อนข้างน้อย 6 พวกมันจะต้องยังคงเคลื่อนที่ได้ มิฉะนั้นพวกมันจะกลายเป็นเป้านิ่งในทันที ศัตรูที่เก่งกาจจะไม่บินเข้ามาโดนยิงตก พวกมันจะโจมตีระบบ S-400 อย่างดุเดือดตั้งแต่วันแรกของสงคราม 7 ต้องมีการจัดหาขีปนาวุธทดแทนและขีปนาวุธที่หมดอายุการใช้งานอย่างเหมาะสม ประเทศที่มีเครื่องยิงและขีปนาวุธสำรองจำนวนจำกัดจะไม่มีทางจัดหาเพิ่มเติมได้ ก็จะขาดการปกป้องอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถสั่งซื้อขีปนาวุธและส่งมอบได้ในชั่วข้ามคืน หากจะให้ยุติธรรมข้อจำกัดเหล่านี้คือ ข้อจำกัดของระบบแซมทั้งหมด ระบบบางระบบทำงานได้ดีกว่าระบบอื่น แต่ข้อจำกัดที่แท้จริงของระบบใด ๆ ก็ตามไม่ได้อยู่ที่ความสามารถของฮาร์ดแวร์หรือความซับซ้อนของซอฟต์แวร์ แต่เป็นประสิทธิภาพของมนุษย์ในการตัดสินใจต่างหาก เป็นเรื่องของวิธีการดำเนินการระบบอย่างมืออาชีพ การวางตำแหน่งที่เหมาะสม การสนับสนุนด้านโลจิสติกส์และความหนาแน่นของการใช้งาน พูดเข้าใจง่ายๆ ระบบจะดีขนาดไหน อาวุธจะดีขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับฝีมือและความสามารถของผู้ใช้งาน ระบบแซมของพาทริออตนั้นมีประสิทธิภาพมาก แต่การที่มีมันอยู่ในครอบครองเพียงอย่างเดียวไม่ได้ให้การป้องกันใด ๆ เลย ดังที่ซาอุอาระเบียได้พบเห็น ระบบนี้จะต้องมีกำลังพลที่มีประสิทธิภาพ ติดตั้งอย่างเหมาะสม และต้องมีกำลังพลเพียงพอจึงจะทำงานได้สำเร็จ ผู้ซื้อ S-400 จากต่างประเทศเช่น อิหร่าน และตุรกีไม่ได้มีประสิทธิภาพทันทีเท่ากับการติดตั้งรูปแบบของรัสเซีย ครับนี่ก็เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ที่กองทัพอินเดียใช้ทวงแค้นโดยสอยเครื่องบินรบของปากีสถานพระเอกหน้าใหม่แห่งยุค J-10CE จากจีนร่วงไปแล้ว